ครับต่อไปขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์ บารูครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขต1ปัตตานีนะครับมีก่อนอื่นนะครับใน นามพรรคประชาชาติและก็ประชาชนจังหวัดชายแดนใต้ ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นแก่นักเรียนและครูจากจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวานนี้นะครับ หารือในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ ถนนสี่เลน ที่ เปิดใหม่ยังไม่ทันถึงปีนะครับแต่มีอุบัติเหตุถนนข้างล่างถนนเดิม410เนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากได้รับการร้องเรียนจากประชาชน นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับยังไม่ถึง2 สัปดาห์ก็เกิด นะครับก็ อาจจะเป็นเพราะวงเวียน ข้างล่างที่ใต้สะพาน ยกระดับ ที่ตรงนั้นนะครับเป็นนวัตกรรมที่แปลกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เกิดก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ขอให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะแขวงการทาง กรมทางหลวงเนี่ยช่วยไปดูด้วย อันที่สองก็อุบัติเหตุเช่นเดียวกันอยู่ใกล้กันอุบัติเหตุบ่อยมากเช่นเดียวกัน ที่โค้งตำบลปุยุตนะครับ หน้าตลาดปุยุต มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเกือบจะทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันทำให้ทรัพย์สินของราชการและก็ของประชาชนรวมทั้งชีวิตเนี่ย ได้เสียไปนะครับแล้วก็ อันที่สามเนี่ยสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณแขวงการทางปัตตานีจากการหารือในสภานี้ ที่โค้งบราโอเนี่ยนะครับระหว่างต่อจังหวัดตำบลปุยุตกับตำบลประจันเนี่ย ได้จัดงบประมาณลงไปซ่อมแซมแก้ไขอยู่ขณะนี้ตรงนั้นก็อีกจุดหนึ่ง ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแต่ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกำลังดำเนินการอยู่นะครับต้องขอขอบคุณ ทางแขวงการทางปัตตานีแล้วก็กรมทางหลวงนะครับที่ ได้ช่วยที่ตรงนี้นะครับขอขอบคุณท่านประธานครับ